นี่ค่ะ ภายนอกดูเป็นคนเรียบร้อย แต่แท้จริงแล้วพอรับตาคนเนี่ยกลับเป็นคนไวไฟที่สุด เออ
ก่อนจะไปเช็คดวง อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้แม่หมอด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะแม่หมอก้อยจะมาทำคลิปเกี่ยวกับไฝกันอีกแล้วนะคะ ไฝวันนี้นะคะก็จะอยู่ที่บริเวณตั้งแต่ตะโพกลงมาจนถึงตรงต้นขานั่นเองค่ะ มาดูกันเลยที่จุดแรกนะคะ จุดแรกก็คือจุดที่หนึ่ง ผู้ใดที่มีไฝที่ก้นกบค่ะอ่าบริเวณก้นกบนะคะ ก้นกบก็จะประมาณนี้นะคะ อยู่ประมาณนี้นะคะ จุดที่หนึ่งค่ะ ผู้ใดที่มีไฝบริเวณก้นกบ ทายว่าผู้นั้นมักหมกมุ่นอยู่ในกามารมณ์ เขาเรียกว่ามักมากในกามนั่นเองค่ะอ่าอันนี้แม่หมอก้อยเอามาเผยแพร่จากการศึกษามาจากตำรานะคะ จุดที่สองค่ะ ผู้ใดที่มีไฝที่ตะโพกด้านขวา นี่ค่ะ ตะโพกด้านขวาค่ะ จะเยื้องๆหน่อยนึงก็ได้นะคะ ก็ให้รู้สึกว่ามันอยู่บริเวณตะโพกค่ะ เป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจเรื่องเพศ และก็ไม่ค่อยมองเพศตรงข้าม เป็นคนที่มีความคิดหัวรุนแรง เป็นคนมั่นใจในตนเอง มักทำอะไรหรือคิดอะไรตรงข้ามกับผู้อื่นเสมอ และก็กับเพื่อนร่วมงานเนี่ยค่อนข้างจะไม่ค่อยเข้าพรรคเข้าพวกกันนั่นเองนะคะ จุดที่สามค่ะ ผู้ใดที่มีไฝตรงตะโพกด้านซ้ายนะคะ ตรงนี้นะคะ หรือว่าเยื้องๆให้รู้สึกว่าอยู่บริเวณตะโพกค่ะ ทายว่าผู้นั้นท่าทางเนี่ยจะเป็นกันเองกับทุกๆคน แต่ต่างเพศเนี่ยมักคิดว่าเป็นคนใจง่าย แต่จริงๆแล้วเขาคนนั้นเป็นคนที่เลือกคน ไม่ใช่ใครก็ได้ ก็คือไม่ได้รักใครง่ายๆนั่นเอง อันหนึ่งนะคะ อันนี้หมายเหตุนิดนึง ถ้าไฝต่ำลงไปทางก้นย้อยเนี่ยค่ะ ถ้าไฝตรงเนี้ยค่ะ ไฝตรงตะโพกเนี่ยต่ำลงไปทางก้นย้อยนะคะ ก้นย้อยก็คือบริเวณนี้เนาะ บริเวณนี้หรือบริเวณนี้ไม่ว่าซ้ายหรือขวาก็ตาม ก้นย้อยบริเวณนี้นะคะ อ่า นะคะ นี่ค่ะ เขาบอกว่าจะเป็นคนที่มีความรู้สึกทางเพศเร็ว ภายนอกเนี่ยรู้สึกเหมือนเป็นคนสงบเสงี่ยมเจียมตัว ก็คือภายนอกดูเป็นคนเรียบร้อย แต่แท้จริงแล้วพอรับตาคนเนี่ยกลับเป็นคนไวไฟที่สุด จุดตรงนี้นั่นเองที่กล่าวที่เขาว่าไว้ว่านะคะ เป็นตำรากล่าวไว้ว่าใครที่มีไฝบริเวณก้นย้อยไม่ว่าซ้ายว่าขวาก็จะเป็นคนที่ไวไฟนั่นเองค่ะ จุดที่สี่ค่ะ ผู้ใดที่มีไฝบริเวณขาอ่อนไม่ว่าซ้ายหรือขวาก็ตามนะคะ นี่ค่ะ ปึ๊บนะคะ ไม่ว่าซ้ายหรือขวาก็ตามนะคะ ทายว่าคนนั้นเนี่ยไว้ใจไม่ได้นะ เพราะว่าเป็นคนที่เก็บความลับไม่อยู่ และ โกหกไม่เป็นด้วยนะคะ <laughs> โกหกไม่เป็นด้วย พอโกหกทีไรก็มักจะโดนจับได้เสมอ และเป็นคนที่ friendly ชอบสนุกสนานเฮฮา เข้ากับทุกคนได้ดี ไม่ได้อยู่ในถิ่นฐานบ้านเกิดตัวเองนะคะ ชอบท่องเที่ยว และไม่มีทิศทางที่แน่นอนนะคะ ก็ดูเหมือนว่าไฝบริเวณตรงนี้ค่ะ ค่อนข้างจะไม่ค่อยมีความมั่นคงทั้งทางคำพูดและการกระทำนะคะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้แม่หมอก้อยขอตัวไปก่อน อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปด้วยค่ะ วันนี้ไปแล้วขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ